ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็จะมาเอาชีวิตรอดในที่นี่กันนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยมันเป็นโรงต่อสู้ที่กว้างใหญ่มากๆนะครับแล้วผมก็จะมาเล่นกันนะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยเห็นเขาบอกอยู่นะครับว่ามันมีแบบว่าพวกสัตว์ประหลาดด้วยนะ ซึ่งผมต้อง ฆ่ามันให้ได้เลยนะเนี่ย เนี่ย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เห็นเขาบอกอยู่นะว่าผมต้องหากล่องให้เจอ กล่องมันจะอยู่แถวๆขอบๆนี่แหละเห็นเขาบอกอยู่นะว่าในกล่องมีแต่ของดี มาดูกันเลยนะว่ามันจะดีจริงไหมขอขุดไม้ก่อนนะเอ้ย ท่านผู้ชมผมเจอกล่องแล้วนะขอดูหน่อยสิว่าของดีที่เขาพูดกันว่ามันจะดียังไงนะขอดูหน่อยฮู้ท่านผู้ชมครับ <gasps> ดาบนี้น่าไทยด้วยท่านผู้ชมโอ้โห มาเลยท่านผู้ชม แบบนี้ผมท้าทายละมาเลยมาเลย นี่ครับ ผมเอามาแค่นี้ก็พอกางเกงด้วย เราจะมาใส่กางเกงกันนี่โอ้โห นะครับ ไปกันเลยนะ ซึ่งอันนี้เราก็ใช้อันนี้ขุดก็ได้นะ ใช้อันนี้ขุดก็ได้ ง่ายอืม นี่ได้หนังสือมาแล้ว มาพวกเราจะมาสู้กับไอตัวนี่ไง มาแล้ว โอ้เร็วมาก นายบอกว่านายนี่มันโหดจริงๆ อืมอุ้ยทุกคนมัน drop ที่ขี่มาด้วยนะ นี่คงจะหมดแค่นี้แหละนะครับ
เออแม่บอกว่าให้ซื้อผักหลากหลายหนูก็ซื้อผักอะไรวะหลากหลาย
เฮ้ย creeper เมื่อกี้ นะครับงั้นพาก็ต้องขอจบพอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราให้ mod นี้มันอัปเดตก่อนนะ ถ้า mod นี้มันอัปเดตเนี่ยเขาบอกอยู่นะว่าจะมีโรงต่อสู้ใหม่นะงั้นก็ต้องขอจบพอแค่นี้ก่อนนะครับ bye นะครับ